รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคลิปวิดีโอของ FIN Frog นะครับไทยแลนด์ วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับช่วงเช้านะครับ มีอะไรเล่นหน่อยมีเงินรางวัลด้วย
เฮ้ย
ที่หนึ่งห้าร้อย
เฮ้ย
อ่า
เอาตังค์มาก่อนเลยดีกว่า
ที่หนึ่งห้าร้อยนะครับ สำหรับใครที่ได้ปลานะครับเยอะที่สุดวันนี้ไม่มีทีมนะครับวันนี้ Survivor เลยเอาตัวรอดกันเองนะครับเอาคนที่ได้ปลาเยอะที่สุดเดี๋ยวเที่ยง ไปเจอกันที่หมายลับข้างนา เที่ยงต้องไปเจอกันที่นั่นห้ามเข้าก่อนถ้าเข้าก่อนห้ามตก นะเที่ยงเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นแต่ตัดสินบ่ายสามโมงเดี๋ยวเราจะไปตกที่นั่นอีกสามชั่วโมงโกงได้ทุกรูปแบบนะครับ
เฮ้ย
ใครอยากโกงแบบไหนโกงได้หมดใครอยากทำอะไรทำได้หมดนะครับ
เฮ้ย
ไม่มีการร้องห้ามร้อง
เฮ้ย
ถ้าใครโดนโกงโดนเกรียนห้ามร้องนะครับห้ามร้องห้ามร้อง
ร้องนะครับ
โดนได้ทุกคน
ร้องนะ
ไม่ว่า
แม่แม่แม่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก บ่ายสามโมงตรงกูจะดูถังปลาของใครมีปลาเหลือเท่าไหร่
ใครไม่มีแต่กระสอบมา
ตัดสิน ตัดสินตอนบ่ายสามเลยนะครับใครไม่เหลือปลาเลยก็โดนทำโทษเอาสองคนวันนี้มีกี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ดไอ้นัทนะเจ็ดคนเอาสองคนโดนทำโทษเดี๋ยวบอกว่าโดนทำโทษอะไรโอเควันนี้แยกย้ายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตามถ่าย
นี่เดินรอยเที่ยอะไรอ่ะไม่ต้องกับมึง
เอาจริงเลย
เล่นแม่งก่อนเลยจัด
เฮ้ยทำไม ไปแล้ว โอ้ยได้แล้วนะครับหนึ่งแต้ม
ครับเปรี้ยวครับตัวแรก
ทำไรอ่ะ โอ้โห
เหี้ยเละปล่อยหลบด้วย
Rock with it, girl, rock with it, girl. Show them it, girl. Bang bang. Box with it, girl. With it, girl. Get with it, girl. Bang bang.
Just you and Just you and
ตรงอีกนะอันนี้วิธีการตก
ค่อยๆครับส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆแล้วก็เจอตัวครับ
บางๆขอให้เจอนะครับขอให้เจอตัว
ก็คืนมาครับ
มันนานเกินปล่อยไอ้เหี้ยพาปล่อยไปเลย
ถ้านานเกินจะเป็นอย่างนี้ครับกอแล้วเอาคืนกลับมาไม่มีรอย
ให้เขาไป
Made by D J Pao Remix.
เปรี้ยวครับ ตัวที่สี่แล้ว
ชนะแน่นอนวันนี้
ผมจะรอดวันนี้ โอ้ ตีตีอยู่ เอ้ย
มึงให้นาวเก็บไว้ให้ดิ
เดี๋ยวเจอกันพี่ปุ้ย
เอาแล้วมันขับได้ไม่ขับได้ไงขับได้
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่มีเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนี้มันอะไร
ไอ้เหี้ยกูจะไม่มีมันขับไปได้ไงวะ
มันร้ายอ่ะ
มึงไปขับรถมันมามึงไปขับรถมันมาดิ มึงขับรถมันไปเลย
โดนแล้วเลย เปรี้ยวครับตัวที่สอง
ตัวที่สองแล้วพี่
เกือบโลครับตัวนี้เปรี้ยว
ตกเผื่อเพื่อนมึงนะ
แน่นอนรู้เรื่อง
เพื่อนเปียกหมดละ
โดนอย่างเดียวเลย
นู่นนู่นแปะไปนู่น
โอ้โห
สายไหน
อะไรวะเนี่ย กุญแจอยู่ไหน
ไม่รู้
โอ้โห
หายมึงขี่ออกมา
เอก
ฮะ
กุญแจอยู่ไหนเนี่ย
มานี่ดิ มานี่
กุญแจอยู่ไหน
มอบ มามอบ
โอ้เลอะหมดเหยียบเลยมอเตอร์ไซค์เหยียบทับด้วยนะ
พี่ปุ้ยรถนะ
จับรถมา
แล้วผมไปไงอ่ะ
เออเอามาก่อน
เดี๋ยว
ลง
ลงไปไหน
กูขี่เอง
แล้วผมขี่กันไหน
ลง
มาดูกุญแจไว้ด้วยนะ
แล้วผมขี่กันไหนอ่ะ
ดูกุญแจด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูบอกว่าอย่าห้าวอ่ะกูบอกไม่มีช่วยอ่ะ
โอ้
กูเจอไป
โอ้ย
แกโดนไปโดน
โอ้โห
โอ้ยแต่วันนี้โหดวะ
โคตรโหดเลย
Remix by ดี เจ เปา Remix.
เปรี้ยวครับ ไซโล สายนี่ พี อี หนึ่ง เอาอยู่ครับ สวย ไซโลครับ
อีกแล้วครับ ข้างนา
เปรี้ยวครับ ตัวสวยครับ
เบี้ยวแล้วครับ ตัวที่ห้าที่หกที่เจ็ดอะไรไม่รู้นับไม่ถูกแล้ว ไอเบี้ยว จุดนั้นมีเสียงเข้าซอย ไปเลย มันจะแทบหายเลยสัตว์
แบงค์เป็นไรแบงค์
โอ้เหนื่อยพี่
ทำไมอ่ะ
เห็นมานู่นตั้งแต่ทางเข้า โอ้ใครว่าทำดีแล้วได้ดีไม่มีอ่ะ โอ้ พอพี่โคตรฟิน สุดติ่งครับ ปล่อยตัวนี้ปล่อย ฝากไปบอกเพื่อนเองด้วยนะ อย่ามาซ่ากับสุดติ่ง
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกอล์ฟอยู่ ไอเอก พี่ปุ้ยโดนเล่นว่ะ ดูดิไอเด็กเหี้ยเลย
เฮ้ยไปเล่นปุ้ย ไปเล่น
เฮ้ยอย่าบังดิไอ้แบงค์
แบงค์อย่าบังเอามาเอามาลง ใครไม่มีแต้มไม่รู้ไปทีไปทีนู่นนี่
ไอ้โอ้ยเหี้ยปลาร้าไอ้ตากล้องกู โอ้โหเต็มกล้องเลยปุ้ย
แม่งเอ้ย
ไอ้แดงไอ้แดง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่น โอ้ย ไอ้เบี้ยวส่งเขาพันเป็นหมอยเลย
What you gonna, what you gonna do with that dessert?
ไอ้แบงค์ชวนเขาดิหมู เบรกกลางถนน
ไอ้เอกชนแรง
อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอเอกกับพี่ปุ้ยอีกแล้ว
ชนกันอีกแล้วยันนี่รถไอ้แบงค์นะ
อะไรวะไอ้นี่อะไรนะ
ส
สแมัชสแมัช
สแมช
สแมัชบวกกับเว
ดูดูรอยเบรก ดูรอยเบรก
ชนกันนะชนตูดรถพี่ปุ้ยนะ ตอนนี้แบงค์เล็บเล็บหลุดนะไปอนามัยอยู่ รถพี่ปุ้ยนี่หักเลย
ไม่เป็นไรครั้งครั้งที่แล้วไม่ได้เปลี่ยน
เยี่ยมว่าเช้าจะไม่มาอยู่แล้วนะ
ชนเข้าท่อเลยเช้าสังหรณ์ใจแล้วเป็นไงเฮีย
ใจแม่งไงไม่รู้จะไม่มาอยู่แล้ว
พี่ปุ้ยพูดสองสามรอบเลยแบงค์อ่ะ
ด่าเนี่ยเออด่าเนี่ยหัวโค้งแล้ว
เช้าแล้วแบงค์อ่ะบอกมึงเบาๆขี่รถไม่ต้องไปจี้ตูดใครเขาขี่ห่างๆตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้แบงค์ม้วน
ไอ้แบงค์มาเฮ้ย
มึงมึงดูมันบิดมาบิดมาเท่าไหร่
พี่ไอ้แบงค์มากลับบ้านเถอะ
เออเดี๋ยวเราขับเลยรถไม่ค่อยดีด้วยขับนานเลยสิ
เนี่ยเดี๋ยวขี่รถกลับ
ไม่ใช่พี่เอกอะพี่เอกจะขับยาก
รถพี่เอกขืนขี่ไม่ได้หรอก
และกลับ
ไม่ดับหรอกตอแตกละเอียดเลย
พี่ พี่
ฮะ
วันนี้ยกเลิกไปก่อนนะ
โอ๊ย
ยกเลิก ยกเลิก
ยกเลิกก่อนอุ้ยสัตว์
เออไอ้แบงค์ด้วยไอ้แบงค์เล็บสุดแบนออกมาอยู่
บาดเจ็บ
ลงมือไม่ได้วะ
เคสเคส
ไอ้แบงค์
วันนี้ยกเลิกนะครับทุกอย่างที่ทำมา
โคตรฟิน
ฮะ
ก็ฟรี
ฟินฟิน
ชนตูด
ไม่เคย
เฟอร์
ปุ้ย
มีเรื่องกับใครเลยมีเรื่องกันเองตลอด ดำกันเองตลอดเลย
ไอ้เหี้ยกูพี่ปุ้ยนี่เหมือนมวยคู่เอกเลยนะ
เออ
โวย
ร้อง
หัวเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาล้ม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 ไปล้มล้ม
เฮ้ย
เฮ้ยปลา หมดแล้ว
เฮ้ยปลาตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ยเร็วๆไอ้ไอ้โดนลงมาเอาตัวล่าก่อนเร็ว
เร็วเร็ว
เอาตัวล่าเร็วเร็ว
ไอ้ตัวอ่ะ
ถัง
อยู่นั่นไงอยู่นั่นไง
มันมีสามตัว
ถังถัง
อย่างเงี้ย
ยัง
ช่วยอย่างเงี้ยคุกอัพ
ยังไม่เลิก เฮ้ย
เฮ้ยปลาเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วไม่เล่น
ปลา
โอ้ยเหี้ยฟักของพ่อพี่เอา
เฮ้ย
พี่เอาด้วยครับ
ไอ้สัตว์
ไอ้ไหนเก็บปลาดิ
ไอ้นี่
พี่เอาโทษ
ไอ้ เฮ้ยมันปลาไหลเนี่ยมันละ
พี่เอาโทษครับ
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มันมวยปลา
แม่งมีของด้วย
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวพี่
ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่ด้วย
แม่งรุ่นใหญ่พอนี่ไข่แตกครับเปล่าวิธีแล้วนะ
ลงมาในบ่อตวงแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาล้ามาด้วย
เอา
เราเก็บถังให้พี่เขาดีๆไหม
เฮ้ยพี่ช่วยเขาครับครับ
ไม่ได้แล้วครับ
ช่วยเขาช่วยพี่
เจอโบราณเงียบเลย
เงียบเลยเจอปลาเงียบกันหมดเลย
แม่เหมือนฟักสิบเอ็ดลงมาขู่
ไอ้หยุดหมดเลย
แม่หยุดเลย ไหนใครเอา
ไอ้ยังฟังมาจากไหนวะ
แม่เหมือนได้เฮอยู่แม่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ตัวนี่ตัว ขนต้นไม้อะนั่นน่ะ
กูระวังหลังเอง นรกสีทองครับไซส์สวยด้วย
Do you see my heart is dying for you?